โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มีรายการ myboy sonic นะครับผม <coughs> วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Phantom Forces เนาะกับปืนที่มีชื่อว่า เอ จี สาม นะผมอยู่ในตระกูล ดี อาร์ นะ เป็นปืนที่ไม่มีใครร้องขอแต่ผมถ่ายทำเอง เพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมเคยทำพี่มันไปแล้ว เอ จี นะไปหาดูกันได้นะผม ผมเคยทำรีวิวแล้วนะ เอ จี สาม นะผมช่วงสมัยตอนผมยังเป็น Windows Windows เจ็ด อยู่เลยนะ ยังไม่ได้ Windows สิบ นะ <laughs> ตอนนั้นยังใช้ Windows เจ็ด อยู่เลยนะก็วันนี้ก็จะมารีวิวปืนน้องมันก็คือ จี สาม นะผมเป็นปืนที่ เดี๋ยวก่อนผมจะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอไปของบอกของแต่งก่อนแล้วกันนะผมของแต่งนะผมใช้เป็นเอ่อ Reflex Sight นะครับเอ่อ Falling Grip แล้วก็ Grip Laser เนาะส่วน Barrel เนี่ย ผมแนะนำนะ ผมไม่แนะนำให้ใส่ Muzzle Booster ผมนะผมแนะนำจะใส่แนะนำให้ใส่ Muzzle Brake นะครับไม่แนะนำให้ใส่ Muzzle Booster ผมนะเพราะว่า คือถ้าคนคุมยังไม่คล่องแนะนำใส่ Muzzle Brake กับ Compen ดีกว่านะครับผมนะแต่แต่เกมนี้ผมจะใส่ Muzzle Booster เนาะโอเค โอเค ส่วนเรื่องของปืนนี้เป็นปืนที่ผมคิดว่ามันถามว่ามันดีไหม สายตาผมผมคิดว่ามันยังดีแต่ดียังไม่สุดนะผม มันดีเฉพาะคนที่คนที่เล่นเป็นนะครับ เข้าใจไหม คือเข้าใจไหมครับ มันเป็นปืนที่ไม่เหมาะกับมือใหม่แต่เหมาะกับมือโปรครับ เข้าใจลงไหม เข้าใจที่ผมพูดไหม คือด้วยความที่ว่าอย่างแรกเลยคือ มันเป็นปืนที่ ยิงหัวสองนัดตายทุกระยะ ครับ ปืนนี้คือ damage มันคูณหัวมันอยู่ที่คือระยะไกลอ่ะถ้าเอาไกลๆสุดเลยนะ damage จะประมาณที่ห้าสิบหน่วยยิงหัวนะ ถ้าพูดง่ายๆแบบ ใครคนที่ปาดหัวไม่แม่นเนี่ยปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ไม่ดีอ่ะ อย่างนี้เห็นไหมถ้าถ้า คือปืนเป็นปืนที่แบบว่าเป็นน้อง เอ จี ก็จริงแต่ถ้าสมมติคุณคุมเป็นคุณเล่นเป็นคุณคุณคุณเล่นได้โหดเนี่ยปืนนี้เป็นปืนที่โหดกว่า เอ จี อีกนะคือเป็นปืนที่โหดกว่า เอ จี อีกถ้าคนคุมเป็นเล่นเป็นนะมันจะโหดกว่า เอ จี อีกครับผมเพราะด้วยความที่ว่าปืนเนี่ย ข้อเสียของมันอย่างอย่างแรกเลยมันยิงตัวบือในมือต้องแม่นหัวเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคือ ปืนเนี้ยเป็นปืนที่ ถามว่าแนะนำสำหรับมือใหม่ไหมแนะนำสำหรับมือใหม่ไม่แนะนำมากเพราะอย่างแรกเลยคือเป็นปืนที่มัน มันมันต้องมันยิงตัวเบาอะครับแล้วมันค่อนข้างลั่นถ้าเทียบกับปืนแบบอย่าง แอล แปดสิบห้า มันลั่นช้านะลั่นช้ามากนะครับผมแนะนำถ้าใครมือใหม่จริงแนะนำไปเล่น สกา เอช ดีกว่าจะดีกว่าเนาะโอเค ส่วนข้อเสียผมขอคุยข้อเสียนิดเลยแล้วกันข้อเสียอย่างแรกเลยคือมันเป็นปืนที่ ผมขอเรียกว่าอย่างที่ผมว่าข้างต้นแหละมัน damage ระยะไกลมันเบาถ้ายิงตัวนะจะเน้นย้ำนะครับแค่ยิงตัวนะถ้ายิงหัวมันจะแรงยิงหัวจะแรงมากแต่ผมขอพูดก่อนเนาะยิงตัว damage ค่อนข้างจะเบาเพราะมันยิงสี่นัดตายซึ่งถ้าเทียบกันแล้วคือเนี่ยเห็นไหมปืนมันจะลั่นอยู่ที่หกร้อยนะครับ อันนี้หกร้อยก็จริงแต่คือผมผมบอกให้ฟังนะถ้าคุณจะเน้นอัดตัวคุณไม่เล่นสี่เจ็ดดีกว่าครับผมอันนี้พูดจริงครับสี่เจ็ดยังนิ่งกว่านะ เนี่ย คือสี่เจ็ดยังนิ่งกว่านะผมว่า แล้วข้อเสียอย่างของปืนนี้คือเป็นปืนที่เอ่อกระสุนก็อย่างที่ก็ตาม บี อาร์ เนาะกระสุนเขาจะน้อย ยี่สิบเอ็ด นัดเนาะนะแต่แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ข้อเสียอะไรมากหรอกเพราะมันเป็น ปืน บี อาร์ ส่วนใหญ่มันก็อย่างนี้แหละมันก็กระสุน ยี่สิบ นัดอย่างนี้แหละนะ ข้อเสียอีกอย่างของมันคือเป็นปืนที่ดีดสูงแล้วก็แรงดีดสูงดีดสูงไม่พอดีดเร็วด้วยนะเพราะว่าด้วยความที่ว่า status เนาะไซคูซี่ถ้าคุณใส่ booster booster มันอยู่ที่ประมาณ อ่าแปดอะ เลขหลักหน่วยอะคิดดูหลักเดียวอะ ชื่อไอ status มันอะไอ แรงดีดไอความแม่นยำในการซูมอะเลขหลักหน่วยนะครับแปดนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีดนะความจริงมันก็ไม่ดีดเท่าไหร่หรอกผมความคิดของผมนะนี่ความคิดของผมนะผมคิดว่ามันไม่ดีดเท่าไหร่คุมได้ไม่มีปัญหาอะไรมันมันยังดีกว่าสองสามหนึ่งเยอะครับเอางี้ดีกว่า ถ้าคนถ้าคนยิงไม่ไม่คมมันก็จะตายช้าอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าคนยิงแม่นๆเนี่ยมันจะตายเร็วมากเห็นไหม แต่ระยะใกล้ปืนนี้เป็นปืนที่แรงมากถ้าเทียบกับปืนอื่นนะผมว่าปืนนี้เป็นปืนที่เป็น บี อาร์ ที่ยิงใกล้เป็นปืน บี อาร์ ที่ คิว ซี ได้โหดมากครับ บี อาร์ เป็น จี สาม นะ เพราะว่าเป็นปืนที่ถ้าคุณแบบ ซี คิว ซี ดีๆปืนเป็นปืนที่ผมคิดว่า ซี คิว ซี ดีนะ จี สาม เนี่ยมันตายเร็วมาก ซี คิว ซี อันนี้หินเหล็กนะครับแหลกด้วยนะ เป็นปืนที่ ซี คิว ซี ดีแหละเพราะว่าปืนมัน damage หัวมันแรงเนาะยิงสองนัดก็ล้มอะหัวหัวที่เข้าไปเจ็ดสิบไปก็แปดสิบมันจำไม่ได้น่าจะเจ็ดสิบละนะ เป็นปืนที่ อย่างที่ว่าเนาะเป็นปืนที่เป็น บี อาร์ ที่ มันมันดีไหมถ้าเทียบกับปืนใน meta มันก็มันมันผมว่าเฉยๆนะมันต้องคนที่เล่นโหดๆจริงๆอะเหมือน เอ็ม สองสามหนึ่ง ครับเป็นปืนต้องคนต้องมันมีฝีมือนิดนึงนิดนึงอ่ะโอเค ส่วนข้อดีของมันคืออย่างที่ผมว่าข้างต้นเนาะหัวยิงสองนัดตายทุกระยะนะผมและอีกอย่างเป็นปืนที่ปืนนี้เป็นปืนที่ damage ไม่ค่อย drop นะ damage ไม่ค่อย drop คือด้วยความที่ว่า damage มัน drop damage มันไม่ค่อย drop อะเข้าใจไหมเวลายิงไกล damage ปกติปืนอื่น damage มันจะค่อนข้าง drop ใช่ไหมแต่คือปืนนี้เป็นปืนที่ damage ไม่ค่อย drop เท่าไหร่นะครับผมข้อดีของมันนะ เป็นปืนที่ damage ไม่ค่อย drop นะนี่คือข้อดีของมันเพราะเห็นไหมปืนมันเนี่ยมันห้าสิบถึงมันเนี่ย damage ยี่สิบห้าเนี่ย damage เนี่ยมันสองร้อยสองคือ damage อะมันตันถ้า damage ยี่สิบห้ามันตันอะอยู่ที่สอง stat นะครับเห็นไหม คือถ้า ต่ำกว่าสองร้อย stat เนี่ย damage ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะผมซึ่ง เนี่ย damage มัน drop ช้าทำให้ปืนนี้เป็นปืนที่ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยปืนมันค่อนข้างจะมันยังมันค่อนข้างจะแรงนะ ผมว่าแรงนะ ดูดู damage มันดูเบาแต่ผมว่ามันมันแรงนะเพราะ damage drop มัน drop ช้าไงทำให้ปืนนี้ผมคิดว่า ถ้าสักร้อย stat ผมคิดว่า damage ที่ประมาณสักสามสิบเนี่ยสามสิบใช่ป่าวะ ดูก่อน damage ร้อยเมตรที่เท่าไหร่วะดูดิ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เอาดีดิเอาไม่ดีอ่ะ นี่ผมฆ่าตัวตาย เอาระเบิดหาย อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้ดูให้ดู damage ร้อยเมตรนะ อันไอ้นี่ผมว่าไป damage ไอ้ damage ยี่สิบห้านี่คือ damage สองร้อยเมตรครับส่วน damage หนึ่งร้อยเมตรจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสามสิบนะครับ ซึ่ง แรงไหม damage เนี่ยร้อยเมตรสามสิบ สามสิบเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ แต่ยังผมคิดว่ามันยังแรงไม่สุดเท่าไหร่ ยังยังเกือบไปนิดนึงอาจจะแรงละนะครับผม นะ ส่วน ส่วนปืนนี้ ส่วนปืนนี้เนี่ยคือ คือถ้าสมมุติใครมี เอ พี ผมแนะนำไม่ใส่นะ เพราะว่าปืนเป็นปืนที่ ถ้าใส่ เอ พี ผมว่าน่าจะโกงมากเลยนะจริงๆ แล้วก็เป็นปืนที่ถ้าคนคุมเป็นเนี่ยผมแนะนำ Muzzle Booster อย่างยิ่งนะ เพราะว่าปืนมัน ข้อเสียมันคือมันมันยังไม่สุดอะถึงแม้มันจะลั่นเร็วลั่นเร็วกว่า เอ จี สาม แต่มันยังมันเอ้ยลั่นเร็วกว่า เอ จี สาม ดิ แต่มันยังมันยังเร็วไม่สุดอะครับ เนี่ย ใครยืนหลังคุณโอ้สวยขึ้น คือเป็นปืนที่แบบว่า ถ้าใครยังยังเล่นไม่เป็นยังอยากหาปืนที่มันเล่นง่ายๆ ผมไม่แนะนำ จี สาม ผมแนะนำเป็น สกา H พวก เอ เค สอง บี อาร์ พวกนั้นมันจะตอบโจทย์กว่าเนาะโอเค เนี่ยมันต้องใช้ฝีมือเยอะนะ คือมันปืนที่นั่นแหละเป็นปืนด้วยความที่มันเป็นน้องมันเป็น เอ จี สาม ไม่ใช่ downgrade เนาะมันก็เลย downgrade มันก็ มันเป็น downgrade ตามอย่างเงี้ย นะ โอเค ส่วนเรื่องที่คุยก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องของ gameplay นะผมก็เล่นไปแล้วแหละคุยก็อาจจะคุยแบบเรื่อยเปื่อยบ้างนะ ก็เดี๋ยวอาจจะคุยแบบเรื่อยเปื่อยนะก็ ก็ดูไปซะนะครับ ก็ไม่มีอะไรคุยแล้วนี่นะโอเค เออผมอาจจะบอกให้ฟังนะว่าเดี๋ยว channel เราอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนคอนเทนต์นิดหน่อยนิดหน่อยครับ ก็คือว่า คือคลิปรีวิวปืน พี เอฟ การสอนเล่น พี เอฟ การไลฟ์สด พี เอฟ ไลฟ์สด พี เอฟ ในอนาคตอาจจะมีนะ แต่คือคือตอนเนี้ย คือตอนนี้คือเรื่องคลิปรีวิว พี เอฟ พวกนี้ยังมีอยู่แต่ หลังจากวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ด้วยความที่ว่าเกม เอส เอฟ สอง กำลังจะกลับมาเปิดนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ Special for สองก็ได้ครับผม ใครยังไม่รู้จักนะ เกมมันจะกลับมาเปิดครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่ง อ่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับช่องผมนะ คือด้วยความที่ว่าผมเป็นอดีต ผมก็ ผมก็จะทำแบบสองเกมก็คือจะทำเกมเป็น เอส เอฟ สอง กับ Panel Force ไปด้วยกันเนาะ พูดง่ายๆคือผมจะทำ ทำคลิปเกมอ่ะ ตอนนี้เมื่อก่อนอ่ะคลิปเฉพาะ Panel Force ใช่ไหม แต่ด้วยความที่ว่า เอ่อ เกม เกม มันไม่เชิงเกมใหม่ มันเป็นเกมเก่าแล้วแต่ขอแบบเปิดใหม่เนาะ ผมก็เลยกะว่าจะอัด จะทำ จะทำคอนเทนต์เป็นสองเกมก็คือ Panel Force กับ เอส เอฟ สอง เอส เอฟ สอง จะเน้นไลฟ์นิดนึงนะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือว่า เอส เอฟ สอง มันอยู่ในเซิร์ฟไทยเนาะ เพราะว่าปัญหาแรกที่ทำให้ผม เอ่อ เลิก stream ตอนเลิก stream เพราะอย่างแรกเลยคือว่า ผมมีปัญหาเรื่อง ping นะ เพราะอย่างแรกเลยคือ Roblox มันอยู่เซิร์ฟต่างประเทศเนาะ ผมก็เลยแบบว่า ping ping ตอนแรกมันก็ร้อยหนึ่งกับเราเนาะ ก็เลยว่ามันก็เลยยิ่ง stream ก็เลยยิ่ง lag กว่าเดิมอีก ผมก็เลยคิดว่า ผมอาจจะรอ stream เอส เอฟ สอง ดูถ้า เอส เอฟ สอง มีปัญหาอะไร เพราะว่าด้วยความที่ว่า เอส เอฟ สอง มันเป็นเซิร์ฟไทยเนาะ เซิร์ฟไทยมัน ping มันน้อยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคือ ถ้า ping มันน้อยเนี่ยอาจจะอาจจะลองลองดูอาจจะ stream ได้นะผม เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแหละนะครับ เนาะ ติดตามชมได้เลยครับผม เอส เอฟ สอง นะ ไปบอลโซนิกนะครับผมเนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวส่วนคลิปหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะรีวิวอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมกะคือผมกะจะพยายามไม่รีวิวปืนใน meta นะเพราะว่าปืนใน meta คือมันมันผมไม่อยากรีวิวแบบมันจำเจอะเข้าใจอารมณ์ไหมมันจำเจเกินไปอะผมเลยคิดว่าผมกะจะรีวิวปืนนอก meta ดีกว่าเพราะอย่างแรกเลยคือว่า มันยังไงอะมัน คือปืน meta มันอย่างที่ว่ามันมันก็โหดอะมันก็โหดแบบจำเจอะมันเบื่อมันมันไม่มีอะไร อะไรใหม่ๆอะผมก็เลยว่าเออรีวิวปืนนอก meta ดีกว่าอะไรมันเนี่ยช่องอื่นก็มีนะรีวิวปืนนี้ก็ไปดูได้นะ โอ้ยเฮียลม โอ้โหมันฟันกูเลย โอเค อ้ายเหนื่อยกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวจบละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเกมก็จะจบแล้วครับโอเคเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวโอเคก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง myboy sonic ด้วยเนาะส่วนใครอยากจะสนับสนุนผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ donate ไว้ด้านล่างก็สนับสนุนผมได้เนาะ ที่เออเป็นเป็นเว็บไซต์ที่มีนะผมสามารถไป donate กันได้นะผมก็ โอเคขอไปคลิปเพียงนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมพรุ่งนี้ก็อาจจะลงคลิปเหมือนเดิมนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม